นี่ครับรถเล็กรถใหญ่ทั้งขายทั้งทำหมดนะ
มันเรียกคนขับตาเขียวเขาแต่ว่าคนที่ก็คนขับ เขาว่าคนขับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะแบบเอ๊ะเซลล์ต้นขายได้รถเล็กรถใหญ่ขายหรือเปล่าขายหมดนะครับขายหมดขายหมดรถเล็กรถใหญ่ขายหมด พี่ขวัญคันนี้ราคาเท่าไหร่
หัวอย่างเดียวหรือว่าหางด้วยครับ
เอาหัว
ถ้าหัวใช่ไหมครับถ้าหัวราคาเต็มๆมันอยู่ประมาณ ที่ยังไม่หักส่วนลดนะครับ3 ล้าน 1
3.1 ล้าน
ยังไม่หักส่วนลด
ยังไม่หักส่วนลด
หางก็ขึ้นอยู่กับประเภท ถ้าคันนี้เป็นหางพื้นเรียบก็จะอยู่ประมาณ600,000ต้นๆถึง600,000 กลางๆแล้วแต่อู่
อันนี้คือหัวลากตัวใหญ่สุด
หัวลาก ตัวใหญ่สุด ลูกค้าเข้ามากำกับจุดติดสติกเกอร์
<laughs>
<laughs> นี่ เยอะจัด
รถเล็กรถใหญ่ขายหมดอ๋ออันนี้ที่ลูกค้าให้ติดใช่ไหมครับ
มีหมด ใช่ครับ
ติดตรงไหนครับข้างหน้าเหรอครับ
หมูโทรถ้าชื่อที่
อ๋อ
ไปหมดเดี๋ยวติดมีติดตรงหางใช่ไหมครับ
ตรงกลาง
อ๋อ นี่เราไม่ใช้บันไดนะครับบันไดมันถูกไป1,000 กว่าบาท
มันธรรมดาไป
เราใช้โฟล์คลิฟต์
เราโค้งลิฟต์กันเลย
บอกทีละอย่างบอกทีละอย่างเดี๋ยว
<laughs>
จะเก็บรายละเอียดให้ได้
สตาร์ทไม่ติดแล้ว
เอาเนี่ย ควันออก <laughs> เครื่องหลวม <laughs>
เดี๋ยวแกไปโรงเรียน
ลูกค้าวิ่งอะไรพี่ขวัญ
วิ่งแป้ง
แป้งมันอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเรียกว่าแป้งเป็นแป้งซุปแม็กนะครับ
อืม
ตำรวจเห็นนี่ชอบใจเลยมาตำรวจพอดูมีตำรวจ เนี่ยเขาแกไปโรงเรียนเลย เขาตำรวจมันชอบใจเลย
อันนี้ติดคำว่าอะไรพี่
เข้าแกไปโรงเรียน
เถ้าแก่โรงเรียน
เข้าแก่ไปโรงเรียน
อ๋อ ของลูกค้าชื่อจิรพัฒน์ ขนส่ง ไม่ดีดหลุดใช่ไหม มันเหนียวไอเนี่ยกระดาษกาวมันเหนียวหน่อยใช่ไหม
เนื้อปั้นฝนไหม เนื้อกับเนื้อ เนื้อ พอดีแหละเราลอง ถึงเหรอพี่หลัง ครับใช่ใช่ นี่ข้าวเหนียวเนี่ยหมดติดแบบ เอง
เถ้าแก่ไปโรงเรียน
ผมก็ติดแปด
คนมีจะมีทั้งหมดจะคน
จับไอ้นั่นหางพิษสีก็หลุดไหลว่ะเขาหลุดจักรยาน
จนได้เนี่ยลูกหลงเนี่ยมาว่าคนเลยลูกหลง
สี ตอนมียาคุมกันไหนแล้ว
มีหลายตัวนะครับ
ออกมาหมดเลย
มันเป็นสองชั้นใช่ไหมพี่
ตรงไหนครับ ชื่อเบอร์โทรขางรถฝ่ายขวา
อันนี้ก็ทาง นี่ทางหนึ่งนี่
ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้อง
ฟังนู่นไม่ติดนี่ครับ
ไม่ที่เราที่ทางเดียวพอ
ที่ทางเดียว
ผมตัดมาเผื่อเฉยเผื่อมันเสีย
ตัดมาเผื่อ
ชื่อก็เบอร์โทร ไม่ชื่อเบอร์โทรครับฝ่าย
ลูกค้าซื้อคันที่เท่าไหร่แล้วพี่วัน
อันนี้เป็นคันที่สอง
คันที่สอง เอาคันแรกขายเทิร์นนี้ใช่ไหม
ไม่ ซื้อเพิ่ม
อ๋อซื้อเพิ่ม
แต่ว่าคันก่อนเขาเป็นฮีโน่
ชื่อเบอร์โทรมา ชื่อเบอร์โทรมา
ไฟ LED
เอาดูสวยงาม
ขนาดรถบรรทุกยังเป็นไฟ LED แล้วเลยคุณผู้ชม
บอกเขาจะเบอร์โทรตรงนี้ นะเดี๋ยวก็โทรมาประเด็นอยู่นะ มันมีขอบอยู่ ประตูเลยมั้ย นั่นแหละมันเป็นหลุมเดินเอามันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้ต้องติดเบอร์โทรก่อน
ติดเบอร์โทร
ติดเบอร์โทรตัด
เบอร์โทร
ตามสินนี่
คือข้างบนเบอร์โทรข้างล่างเนาะ ปกติแล้ว
ต้องดูหลายๆตา
ไม่ติดก็ไม่ได้ ติดต้องติดหัวติดหางด้วย คือเบอร์โทร เป็นเรื่องเขียนน่ะรถรับจ้างไม่ได้แต่ตอนนี้ผมไม่ติดมันจะมาโคตร เอาแค่ที่เบอร์โทรเขาก็ไม่
ไม่หมดเบอร์โทร เกือบ
เกือบนิดเดียว
เกือบ
อันนี้มันมีมาอยู่แล้วใช่ไหมพี่ขวัญ
อ๋ออันนี้
ตรงไหนแล้ว
สั่งเพิ่มครับ
ไอหมวกเนี่ยนะ
ใช่เป็นของแท้โรงงาน
อ๋อแพงไหม
โอ้มันก็หลายแสน
หลายหมื่นอยู่นะ
แสนหนึ่ง
แต่งานข้างนอกก็มีใช่ไหม
งานข้างนอกก็มี แต่ว่าทรงมันก็จะสู้ของที่มาจากโรงงานไม่ได้
แต่ มันความเนียนอะไรพวกนี้เนาะ ตัวชิ้นงานมันเนียนกว่า
ของแท้ของก๊อป
เป็นธรรมดา ตามราคา
ตามราคา ของดีมักไม่ถูกของถูกมักไม่ดี
ใช่ ขวาลงนิดนึงไหมพี่ ช่วยกันเลง ระดับน้ำคือสายตา
เนี่ย
ได้
ประมาณนี้แล้ว
ลูกค้าเน้นโทนเขียว เขียวขาว ถังกี่ลิตรเนี่ยพี่ขวัญ200ได้ไหม
300
โอ้โห300เท่าไหร่นะ เติมทีนี่
300
10,000 กว่าบาท
หมื่นครับ
เติมน้ำมันเต็มถังนี่ผ่อนรถได้เดือนหนึ่งเลยเนี่ยผ่อนรถปิกอัพเนี่ย
ใช่ ลูกค้าชอบขอว่าเอาน้ำมันเต็มถังได้ไหมนี่ <laughs> ถ้าป๋าพ่อบอกว่าได้นี่เจ็บ
อ้วกเลยนะ ขนาดรถปิกอัพยังเหนื่อยเลยนะ
รถใหญ่ไม่ต้องพูดถึง เติมเป็นหมื่น
นี่ถ้าสมมติเติม500น่าจะอยู่ประมาณแบบก้นก้นถังอะ
พี่ต้นมาช่วยลิงหน่อย
สูงอีกไหมหรือว่า
ผมว่าเอาลงต่ำอีกกว่านี้จะสวยกว่านะพี่ห่างแบบสักเซนเดียวอะ
ใช่อารมณ์
นี่นะ
ใช่
ประมาณนี้นะ
เซน ขวาขึ้นไหมพี่นั่นแหละ
น่าจะต้นเดือนหน้า
เฮ้ย
โอ้
สติ๊กเกอร์มันเหนียวอยู่
นั่นดิ คืนเดียวเนี่ยคืนเดียวหรือสองคืนโอ๊ต
สองสอง
นี่เองจะจอดอยู่ในรถอย่างไรวันไม่ไปจอดข้างนอก
หายลูกค้ามีมาดูไอ้ที่พอมาดูตอนนั้นก็พวกอีก
ใช่
คันไหนคันนี้นะ
นี่นะครับ เราเก็บไว้ข้างในตลอด
แป๊บเดียวอะ
ใช่
ทั้งฝนทั้งไอ้นี่ไงน้ำค้างอะไรนะ แล้วจะขึ้นไปล้างไงเนี่ยพี่ขวัญนั้น
ไม่เป็นไร ใช้เงินแก้ปัญหาเอา
เวลาลูกค้าเขาล้างไงพี่ บันไดเนาะ
มันจะมีเขาเรียกอะไรล่ะ
ไม้ถู
ไม่ถูไม่ถู
อืมใช่อ๋อ
เซียน เนาะ
ล้างบ่อย <laughs>
ที่บ้านมีรถบรรทุกด้วยใช่ไหม มีลูกค้าในอนาคต
ใช่ไหม แต่ว่าที่บ้านใช้ฮีโน่หมดเลยนะ
เหมือนไอ้ตุ้มไงคุยเรื่องรถใหญ่ไม่ยอมคุยด้วยนะ ต่อส่งต่อส่ง
เอาไว้วิ่งอะไรที่บ้าน
โอ
อ๋อ
้ รถใหม่หรือรถประกอบ
นี่สวยงาม อืมสวยงาม เออ มันสวยดีนะสีเขียวเนี่ย
สวยสวย
ขาวๆแบบ ดูสวยดี อ่ะคุณผู้ชมไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม